วิธีชาร์จ iPhone ให้แบตเตอรี่เต็มเร็วขึ้น สาม วิธีง่ายๆ คลิปนี้ครับ สาม วิธีนะครับที่จะทำให้เราชาร์จมือถือ iPhone ของเราเต็มเร็วขึ้น ข้อแรกนะครับ ตอนเสียบชาร์จแบตเตอรี่ให้เปิดโหมดเครื่องบิน แต่ข้อเสียนะครับ ตอนที่เราชาร์จแบตก็คนอื่นก็ติดต่อเราไม่ได้ <laughs> แต่เวลาพี่เอกต้องการความเร่งด่วนนะครับ เวลาเสียบชาร์จเราต้องรีบไปอย่างเราพี่เอกก็เปิดโหมดเครื่องบิน ชาร์จแป๊บเดียว สิบ นาที ยี่สิบ นาทีได้หลายเปอร์เซ็นต์ซึ่งวิธีการเปิดโหมดเครื่องบินนะครับก็มี สอง อย่างนะครับ อย่างแรกก็คือ ปัดมุมขวาบนลงมาแล้วก็กดที่รูปเครื่องบินให้มันเป็นสีส้มแบบนี้ แบบที่ สอง ก็คือเข้าไปที่ตั้งค่าแล้วก็เปิดโหมดเครื่องบิน ซึ่งการเปิดโหมดเครื่องบินนะครับก็จะทำให้ iPhone ของเราเนี่ยปิดการใช้งานหลาย ๆ อย่างลงไป มันก็จะทำให้ไม่เปลืองแบตเตอรี่ในขณะที่เราชาร์จ ก็จะทำให้แบตเตอรี่ของเราชาร์จเร็วขึ้นนั่นเองข้อสองนะครับเปิดโหมดประหยัดพลังงาน เข้าไปที่ตั้งค่าเข้าไปที่แบตเตอรี่ แล้วก็ไปติ๊กเลือกโหมดประหยัดพลังงาน แน่นอนนะครับอย่างที่ สาม ก็คือใช้อะแดปเตอร์แบบ Fast Charge ซึ่งอะแดปเตอร์ที่เป็น Fast Charge นะครับให้สังเกตที่มีสัญลักษณ์ ยู เอส บี ซี มีตัวย่อว่า พี ดี ก็คือ Power Delivery อันนี้ก็จะชาร์จเร็วมากกว่านะครับ และที่สำคัญนะครับอะแดปเตอร์ที่ใช้ต้องได้รับมาตรฐานจาก Apple ด้วยนะใช้ของดีนิดนึงก็จะชาร์จเร็ว ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ แชร์ให้เพื่อนๆ แล้วก็ใครที่มีคำถามกดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แล้วก็อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตามครับ